แมลงวันทองเนี่ยถือว่าเป็นศัตรูหลักของไม้ผลทุกชนิดถ้าเกิดแมลงวันทองเข้าไปทำลายเข้าไปวางไข่ในระยะที่ผลไม้ใกล้สุกตัวนี้จะสร้างความเสียหายให้กับผลไม้เป็นอย่างมากครับเนี่ยคือจะเป็นลักษณะของการเข้าทำลายของแมลงวันทองมีลักษณะยางใสๆไหลออกมาการทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะนำมาไล่แมลงวันทองถือว่าเป็นการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะทำการหั่นตะไคร้ก่อนหั่นให้เล็กๆเพื่อที่จะให้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยสามารถที่จะละลายกับน้ำได้ดีซึ่งถ้าเกิดเรามีเป็นตะไคร้หอมเราก็สามารถที่จะใช้เป็นตะไคร้หอมก็ได้หลังจากที่เราหั่นตะไคร้เรียบร้อยนะครับเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมักจากนั้นก็ใส่ยาฉุนลงไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเติมน้ำลงไปหนึ่งลิตรหลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จนะครับให้เราพยายามกดยาฉุนลงไปให้จมน้ำต่อจากนั้นเราก็ปิดฝาให้สนิทเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันหอมระเหยแล้วก็กลิ่นฉุนของยาเส้นระเหยไปในอากาศนำไปเก็บในที่ร่มใช้เวลาหมักหนึ่งคืนแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ในการนำไปใช้งานเราก็จะใช้น้ำหมักสมุนไพรห้าร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรฉีดพ่นให้โดนผลของมะม่วงทุกผลเลยเพื่อเป็นการขับไล่พวกแมลงวันทองต่างๆและช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นก็คือช่วงเวลาที่มีแดดอ่อนๆไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ซึ่งสูตรน้ำหมักสมุนไพรสูตรนี้นะครับจะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการขับไล่ไม่ให้แมลงวันทองเนี่ยเข้าไปวางไข่ในผลไม้ที่เราปลูกมีความปลอดภัยในการใช้งานแล้วก็ไม่มีสารตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานและผู้บริโภคสูตรน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงวันทองสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงวันทองแมลงวันทองเนี่ยถือว่าเป็นศัตรูหลักของไม้ผลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะเฟืองละมุดแม้กระทั่งพุทราแล้วก็ผลไม้อีกหลายๆอย่างอย่างเช่นพวกน้อยหนาถ้าเกิดแมลงวันทองเข้าไปทำลายโดยลักษณะการเข้าไปทำลายเนี่ยเขาจะเข้าไปวางไข่ในระยะที่ผลไม้ใกล้สุกตัวนี้จะสร้างความเสียหายให้กับผลไม้เป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร่วงหล่นการเน่าเสียดังนั้นแล้วการทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะนำมาไล่แมลงวันทองถือว่าเป็นการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุในเรื่องของการเข้าทำลายของแมลงวันทอง วัสดุและอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมสิ่งแรกเลยก็คือ ยาเส้นใช้สามสิบกรัมตัวยาเส้นจะมีกลิ่นฉุนสามารถที่จะไล่แมลงวันทองได้ดีแล้วก็จะมีตะไคร้เราใช้สิบต้นตะไคร้เนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยตัวนี้แมลงวันทองจะไม่ค่อยชอบแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการขับไล่แมลงวันทองได้มีมีดเอาไว้หั่นตะไคร้มีภาชนะพร้อมฝาปิดนะครับเอาไว้หมักมีน้ำเปล่าใช้หนึ่งลิตรสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะทำการหั่นตะไคร้ก่อนเป็นตะไคร้แกงหั่นให้เล็กๆเพื่อที่จะให้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยสามารถที่จะละลายกับน้ำได้ดีซึ่งถ้าเกิดเรามีเป็นตะไคร้หอมเราก็สามารถที่จะใช้เป็นตะไคร้หอมก็ได้นะครับหลังจากที่เราหั่นตะไคร้เรียบร้อยนะครับเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมัก จากนั้นก็ใส่ยาฉุนลงไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเติมน้ำลงไปหนึ่งลิตร หลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จนะครับให้เราพยายามกดยาฉุนลงไปให้จมน้ำต่อจากนั้นเราก็ปิดฝาให้สนิทเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันหอมระเหยแล้วก็กลิ่นฉุนของยาเส้นระเหยไปในอากาศ การดูแลรักษาหรือการแช่การหมักนำไปเก็บในที่ร่มใช้เวลาหมักหนึ่งคืนแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้หลังจากที่เราหมักแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วเราก็จำเป็นจะต้องใช้ให้หมดเพราะว่าตัวนี้เราอาศัยเรื่องของกลิ่นไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของยาฉุนแล้วก็กลิ่นของตะไคร้ซึ่งเราควรที่จะทำใช้เป็นครั้งต่อครั้งไปช่วงที่เหมาะสมในการใช้งานก็คือช่วงอายุของผลไม้ที่กำลังใกล้จะสุกไม่ว่าจะเป็นพวกมะม่วงมะเฟืองละมุดรวมไปถึงพุทราด้วยเราสามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับ ครับนี่คือจะเป็นลักษณะของการเข้าทำลายของแมลงวันทองก็คือเขาจะมาเจาะแล้วก็วางไข่ตัวนี้จะมีลักษณะยางใสๆไหลออกมานะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยแมลงวันทองจะเข้ามาทำลายจะมาวางไข่ในช่วงที่มะม่วงหรือผลไม้ใกล้ๆจะสุกนะครับครับนี่ก็คือน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงวันทองตัวนี้จะมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นฉุนของยาเส้นแล้วก็กลิ่นหอมของตะไคร้ผสมกันอยู่หลังจากที่เราแช่หนึ่งคืนเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ซึ่งลักษณะของสีก็จะเป็นสีน้ำตาลในการนำไปใช้งานเราก็จะใช้น้ำหมักสมุนไพร ห้าร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับเราก็จะใช้ฉีดพ่นให้โดนผลของมะม่วงทุกผลเลยเพื่อเป็นการขับไล่พวกแมลงวันทองต่างๆและช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นก็คือช่วงเวลาที่มีแดดอ่อนๆไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้เพราะว่าช่วงนี้จะมีแมลงวันทองเนี่ยออกมารบกวนค่อนข้างที่จะมากยังสามารถที่จะทำไว้ใช้งานได้ทุกสัปดาห์เพื่อเป็นการไล่และการป้องกันแมลงวันทองมาวางไข่ใส่ผลไม้เรา ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อที่จะไล่แมลงวันทองนะครับถือว่ามีความจำเป็นสำหรับคนที่ทำไม้ผลรวมไปถึงพืชผักสวนครัวด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกพริกอย่างไม้ผลก็พวกมะม่วงละมุดพุทราซึ่งสูตรน้ำหมักสมุนไพรสูตรนี้นะครับจะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการขับไล่เพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้แมลงวันทองเนี่ยเข้าไปวางไข่ในผลไม้เป็นการป้องกันเป็นการลดปริมาณของแมลงวันทองลงไปได้อีกส่วนหนึ่ง และยังเป็นสูตรที่เป็นอินทรีย์ที่สามารถที่จะทำได้ง่ายโดยการอาศัยวัสดุ ที่มีอยู่ใกล้ตัวนำมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยในการใช้งานแล้วก็ไม่มีสารตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานและผู้บริโภคและก็ยังช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนลดการพึ่งพาสารเคมีต่างๆลงไปได้อีกส่วนหนึ่ง และสูตรน้ำหมักสูตรนี้ยังมีวิธีการทำที่ง่ายใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถนำไปใช้งานได้ สูตรน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงวันทองสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ